สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกเจลีกวันที่ 4 กรกฎาคมครับ เวลา 4 โมงเย็นเตะจริง เป็นการเจอของทีมเจ้าถิ่นครับ ชิมิสุ เอสพัลล์ จะมาพบกับ ทีมเยือนนาโกย่าแกมปัสเซ และช่องพากย์เกมบอลไทยให้การบรรยายครับ ทั้งสองทีมลงสู่สนามกันแล้ว โดยที่กองเชียร์อยู่กับบ้านนะครับผม แล้วก็มาว่ากันเรื่องความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เริ่มจากเจ้าถิ่นก่อนครับ ทางชิมิสุ เอสพัลล์ก็จะขาดแบ็กซ้ายตัวเก่งครับ ทางอิชิเกะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผม นอกนั้นก็ถือว่า full team เลยทีเดียวครับสำหรับชิมิสึ แล้วทางด้านของทีมเยือนครับนาโกย่าแกมปัสเซ่ก็ขาดแนวรุกครับ ชาวบราซิล โจ ที่ย้ายไปอยู่กับบ้านเกิดครับที่ทีมโคเรนเทียน แต่ก็มีความโชคดีครับของนาโกย่าที่ได้อาเบะมาครับจากคาวาซากิฟอนตาเล่ แล้วก็มาเช็ครายชื่อกันเลยครับสี่ตัวจริงวันนี้ของชิมิสุ เอสพัลล์มาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นเนโตวาปีครับ หลัง 4 ฮวานซักโฮยูโกทัตสึตะวาลโดเรียวโคคุอิแผงกลางครับ เนตะนากามุระ ยาสุฟุมิ นิชิมุระ ยูสุเกะโกเตาหน้า 3 เคนตะ นิชิซาวะ โชตะคานิโกะ และธีรศิลป์ แดงดาหน้าเป้า แล้วก็รายชื่อทีมเยือนครับ นาโกย่าแกปัสมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นมิเชลลังเกลัก หลัง 4 ทางซ้ายโยชิดะ ตรงกลางเซนเตอร์ มารุยามะ นากาทานิ และทางขวาเป็นนารุเซะแดนกลางครับยูเนโมโตะ ชูอัลชมิดอีกซ้ายครับอากิยามะ ตรงกลางเป็นฮิโรยุกิอาเบะทางขวาเป็นมาเซอุส ส่วนหน้าเป้านาโอกิมาเอดะ เริ่มแล้วครับ แมตช์จำลองเจลีกวันแมตช์ที่ 2 ของฤดูกาล 2020 ครับ หลังจากหยุดโควิดมานานเจลีกเริ่มเตะแล้ว เตะกันหลายคู่เลยทีเดียว แต่ตอนนี้มาดูคู่นี้ก่อนครับ มาอยู่ที่ชิมิสึครับ ทางซ้ายฮาวาซักโฮครับ ไปไม่ได้ส่งก่อนครับเมดะสกัดไม่ทันแล้วมา ทางชิมิสึยังต่อบอลกันอยู่ครับนากามุระ มานิชิซาวะเลี้ยงมาเอาเจอช่องมาเอาแล้วบอลมาสกัดมาเข้าทางธีรศิลป์หวนมาเลยโอ้โหเข้าประตูแล้ว ซาววิชวลเอฟเฟกต์ดังลั่นสนามครับถึงไม่มีคนดู แต่ตอนนี้ชิมิสึได้ประตูแล้วครับจากหน้าเป้าทีมชาติไทยครับธีรศิลป์ แดงดา เกมผ่านไปจากเวลาที่เห็นก็เป็น5 นาที 30 วินาทีครับโอ้โห เจ้ามุ้ยทำประตูเปิด ประเดิมให้อีกแล้ว ตัวซ้ายทีครับจากการต่อบอลของทางชิมิสึครับแดนกลางเป็นนิชิซาวะครับจะส่งให้คาเนโกะครับแต่ว่าโดนหลังของทางนาโกย่าสกัดแล้วก็ดันสกัดมาเข้าทางที่ธีรศิลป์ครับดูอีกทีครับ คาเนโกะไม่ได้บอลครับ แต่เป็นกองหลังเซนเตอร์ของทาง นาโกย่าเตะสกัดแล้วก็มาเข้าทางปืนที่ธีรศิลป์ครับยิงผ่านทาง มิเชลลาเกรักเข้าไป ไปไปมามาขึ้นนำอีกแล้วครับเหมือน นัดแรกของฤดูกาลเจลีกเป็นธีรศิลป์คนเดิมครับยิงให้ชิมิสึต่อ แล้วก็มาต่อเกม ทางนาโกย่าก็เริ่มเร่งเครื่องครับ บอลอยู่ที่มาติอุสครับเพิ่งย้ายมาจาก ทีมแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ ไมดะ คือนารุเซะครับ ไปไม่ได้เจอบังทางไว้ เลี้ยงหาเพื่อนก่อนครับเพื่อนก็ หาช่องมาแต่ยังไม่ส่งครับ เลี้ยงวนส่งสั้นมาครับมาติอุส เลี้ยงจี้เข้าในครับแหมเลี้ยงฉีกมาแล้วก็ยิงโอ้โหติดผู้เดียวกันไม่เป็นไรยังมาต่อได้อยู่ในมาโตะ ทางนาโกย่าจะหาช่องครับเอาแล้วแหมชิมิสึจะเล่นเช็คล้ำหน้าดูแล้วเหมือนจะพลาดครับแล้วจะไปต่อโอ้โห ความโชคดีอยู่ในความโชคร้ายก็ ทางชิมิสึก็เตะสกัดมาได้ครับเป็นคาเนโกะเตะอัดทางโยชิดะออก และได้ทุ่มต่อครับทางชิมิสึ โอคุยครับมาคาเนโกะ ส่งเข้ากลางที่นากามุระครับ รูปเกมผ่านมา15 นาที ดูแล้วก็สูสีแต่ทางนาโกย่าก็พลาดไปเองครับเอ้านี่ก็ แหมไม่ทันไรก็ส่งพลาดเหมือนกันครับทางชิมิสึ ส่งเอ้าแก้งานมาก็ไม่รอดครับมาที่อาเบะได้บอล ตัว playmaker ของเกมครับของทางนาโกย่าแล้วก็มา อากิยามะได้2ครับเปิดไปทางขวาให้มาติอุสมาติอุสก็เปิดกลับมาให้มาเอดะโอ้โหมงไม่โดนครับ เป็นทัสึตะโมสกาออกมา แล้วบอลก็ปีนมาทางซ้ายครับโยชิดะมาต่อครับ จะส่งให้ฮิโรกิอาเบะแต่ไม่ได้ครับทางนาโกย่า บอลก็มากลับเซตที่ผู้รักษาประตูของชิมิสึครับ แล้วก็ลำเลียงบอลขึ้นมาต่อ ดูแล้วบอลเริ่มเซตที่นากามูระครับของทางชิมิสึบอลมาต่อโกโตะไม่ได้ครับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ทางนาโกย่าเริ่มบุกหนักครับไมดะ แหมโดนเบียดแหมนึกว่าไม่ฟาวแต่ฟาวแล้วครับ ผู้ตัดสินก็ให้ทางนาโกย่าได้ฟาว ไมดะไปโดนทางนิชิมูระไปสกัด ดูแล้วก็ไม่โดนบอลครับ แล้วนาโกย่าได้ ฟรีคิกมารุยามะ เลียนสันครับไปทางขวา นารุเซะไม่เปิดเข้าในครับส่งกลับมา แล้วก็มาต่อโยชิดะมาตรงกลางบ้างอยู่ในมาโตะส่งสั้นมาอากิยามะยิงโอ้โห กะเล่นมุมแคบครับแม่แต่ก็เป็นติดเซฟที่เนโต้ บอลจังหวะการบุกแล้วก็จบสกอร์ลูกนี้สวยครับแต่ว่าทางเนโต้ไม่ให้เป็นสกอร์ครับ แม่เกือบตีเสมอได้ครับทางนาโกย่าแกมบัส แต่ก็มาต่อครับยังไม่พ้นอันตรายครับทางชิมิสึมาเตะมุมของทางนาโกย่า อยู่ในประตูครับ ทำหน้าที่ส่งมาไม่ดะ เล่นชิงสั้นกันครับอยู่ในมาโตะ เจอจี้ครับจากโกโตะมายังเอาตัวรอดมาได้ เลี้ยงหนีมาต่อครับ เลี้ยงวนหาช่องส่งมาได้ครับโยชิดะ ส่งกลับมาให้โยเนมาโตะยังไม่เปิดครับเจอบางมีเพื่อนมาช่วยยังไม่ส่งครับเพื่อนช่วยวิ่งหลอกแต่ก็ยังไม่ส่งครับมาไม่ดะส่งชิงกลับมาเอ้าบอลนี้ได้อยู่ที่นาโกย่าครับ ยังหาช่องกันอยู่ครับยังไม่จบมาเออาเบะส่งขวาให้นารุเซะส่งกลับมาที่อาเบะที่ยังหาช่องกันอยู่แล้วก็โอ้โหอาเบะยิงเองเลยครับแต่ก็ยังติดบล็อก แผงโซนของ ชิมิสึยังแน่นอยู่ครับ แล้วก็โมงสกัดมาจนได้ครับอ้าวบอลเข้าทางธีรศิลป์ แดงดาครับทางซ้าย เลี้ยงไปโอ้โหยังไม่รอดครับ ตัวทางจูเอาสมิธแย่งได้ บอลกลับมาเป็นของนาโกย่าต่อ เซตที่โยนิมาโตะครับ ไปทางซ้ายยูทากะโยชิดะ มาอากิยามะ คืนโยชิดะแล้วก็มาตรงกลางครับจูเอาสมิธ นาโกย่าก็เล่นสั้นบ้างครับต่อวันไปเรื่อยๆแล้วจะไปโอ้โห เป็น ทางเมดะก็ไปทำฟาวล์ผู้เล่นชิมิสึครับผู้ตัดสินก็เห็นชัดเจน ดูอีกทีครับไปแหมเบียดธีรศิลป์แล้วก็ไปเตะทาง ยูสุเกะโกโตะครับแหม ตัวนี้ผู้ตัดสินก็ตาไวครับให้ฟาวล์ให้เจ้าบ้าน แล้วก็มาเล่นฟรีคิกต่อครับทางชิมิสึ ตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรครับ ทั้งผู้เล่นหลายๆทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงย้ายทีมกัน เยอะเลยทีเดียว แล้วก็มาต่อ บอลอยู่ที่นาโกย่าครับตอนนี้ต้องการลูกดีเสมอก่อนแต่ก็โดนแยกไปแล้วครับบอลมาที่เจ้าถิ่น โกโตครับเล่นสั้นมาคานิโกะมาธีรศิลป์ครับ พลิก บังบอลจะส่งให้โอคุย ส่งคืนคานิโกะ ก็หาช่องยิงอยู่ครับตอนนี้ครับโกโตะก็โดนแย่งจากโยนิโตะโอ้โหโกโตะแย่งได้แต่ไม่ไปต่อครับ ส่งคืนเพื่อน ชิมิสึยังหาช่องต่อไปครับนิชิซาวะไปซ้าย วางซักโฮ เจอบางจากมาติอุสก็เบียดยังโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ เลี้ยงล็อกไปล็อกมาทางซ้ายครับ ออกแนวดึงเวลาแล้วมาต่อนากามุระชิงกับฮาวาซักโฮครับ ดึงเวลาต่อครับเวลาจะหมดแล้วเหลืออีกประมาณ1 นาทีแล้วก็เปิดมาได้ครับโอ้โหติด ที่กองหลังของ นาโกย่าแล้วมาต่อนากามุระโอ้ได้สองแต่ไม่ยิงครับส่งคืนโกโตะ หาช่องนี้เลยครับตอนนี้ต้องการความชัดเจนมาคาเนโกะแล้วก็มาต่อแม่จะให้ธีรศิลป์แต่ไม่ถึงครับ ติดที่มารุยามะก็จบเกมครึ่งแรกไปเลยครับ ศึกเจลีกวันนัดที่2ครับแมตช์จำลองทางชิมิสุเอสพาเจ้าถิ่นนำทางนาโกย่าอยู่ 1-0 ครับจากธีรศิลป์ แดงดาเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ช่วงมาแล้วครับนาทีที่5นาที โดยประมาณครับ เป็นการบุกของทางชิมิสึแล้วก็หลังของทางนาโกย่าสกัดพลาดครับเป็นมารุยามะเตะไปชนกับ ผู้เล่นชิมิสึแล้วก็มาเข้าทางปืนที่ธีรศิลป์ครับดูอีกทีครับ เตะแล้วไปชนผู้เล่นชิมิสึเข้าทางธีรศิลป์ได้จับแล้วก็โอ้โหลูกนี้ใบไม้ร่วงเข้าไปครับยิงหาย และทางทีมเยือนก็ได้โอกาสเหมือนกันครับนาทีที่15เป็นการซัดของโยสึเกะอากิยามะครับลูกนี้กะเล่นเสาแรกครับแต่ไม่ผ่านผู้รักษาประตูของทางชิมิสึ กลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ ศึกเจลีกวันนัดที่2ของฤดูกาลครับ สนามนี้ชิมิสึนำทางนาโกย่าอยู่ 1-0 จากธีรศิลป์ แดงดา แล้วก็มาต่อแม่นาโกย่าได้บอลโดนแย่ไปแล้วครับตอนนี้บอลอยู่ที่ธีรศิลป์ไปทางขวาครับ คานิโกะ เลี้ยงเจอดึงครับยังไปต่อได้แหม่ ตัวเข้า2ไม่รอดเอาแล้วลูกนี้ส่งสกัดมาพลาดครับมาต่อธีรศิลป์ครับ เลี้ยงหาเพื่อนครับส่งต่อโอคุยครับ เลี้ยงขึ้นมาช่วยเล่นแต่ชิมิสึก็ต่อบอลต่อมา โกโตะมีพื้นที่ก็ไม่ยิงครับแหมไปชนกัน ลูกนี้ทางชิมิสึได้ฟาวล์เอาธีรศิลป์ได้เร็วครับ มาแคนิโกะ เลี้ยงอาจเจอเตะไม่ฟาวล์ครับผู้สินให้เล่นต่อมาโอคุยครับ ยืนรอไม่ลงทางแบ็กซ้ายครับไอ้แบ็กขวา บอลก็ยังอยู่ที่ เจ้าถิ่น นิชิมุระมานากามุระ เกตะนากามุระมานิชิซาวะก็ดึงตัวประกบมา ให้เพื่อนหาช่องพื้นที่ครับมาต่อได้ฮาวางซาโก เลี้ยงก็หนีผู้เล่นนาโกย่า ตอนนี้ออกแนวต่อบอลตามช่องครับแต่ยังเจาะไม่ได้ โกโตะมาต่อคาติโกะโอ้โหไม่รอดแล้วครับมาไมดะตอนนี้ทางนาโกย่าจะสวนกลับครับ มาจะก็เอายังได้อยู่ไหมได้อยู่ครับอาเบะส่งต่อให้สปินครับมาเอดะก็สปินไม่ทัน ทางตัวแดนกลางตัวรับของชิมิสึก็ดังเอาทางถูกครับมาต่อตอนนี้ต่อบอลมาแล้วโอ้โห โกโตะจะส่งให้ธีรศิลป์ครับแหมไม่ทะลุช่อง ความอันตรายก็ ของธีรศิลป์ก็ยังทำอะไร ช่วงครึ่งหลังไม่ค่อยได้ครับ เกมเข้าสู่นาทีที่60ครับ ก็รูปเกมก็ถือว่าสูสีเลยทีเดียวและลูกนี้มีการฟาวล์เกิดขึ้น เป็นทางมาติอุสครับไปฟาวล์ผู้เล่นชิมิสึ มาดูครับ ฟาวล์ทางฮาวังซักโฮครับแหม แล้วดูเหมือนทางมาติอุสก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำฟาวล์ด้วย แต่ทางข้างสนามมีการเปลี่ยนตัวครับเป็นทางทีมเยือนครับนาโกย่าถอดไมดาพักครับ และส่งเรียวโกะยามาสกิลงมาแทนครับหน้าเป้า เปลี่ยนหน้าเป้า ออกมาตามตำแหน่ง แล้วทางยามาสกิก็ เพิ่งย้ายมาจากทางโชนาเมวาเล่ครับ ก็น่าจะคมอยู่พอสมควรแล้วมาต่อบอลอยู่ที่เจ้าถิ่นครับ ชิมิสึมา ทางซ้ายครับฮาวาซาโกครับไปไม่ได้คืนตัวเซต นากามุระส่งต่อนิชิซาวะเล่นสั้นครับโกโตะ จะส่งลูกนี้ไปฟาวครับ โกโตะไม่ฟาวแต่ทาง นาโกย่าไปทำฟาวดูอีกทีครับเป็นจาวชมิดไปทำฟาวผู้เล่นชิมิสึครับ เป็นนากามุระโดนทำฟาว จาวชมิดก็เซ็งหน่อยครับไม่น่าฟาวแต่ฟาว แล้วมาต่อเจ้าทีมชิมิสึได้ฟรีคิกครับเป็นคาเนโกะ เปิดเข้าในครับไอธีรศิลป์เบียดส่งมาโกโตะไม่ยิงครับคืนคาเนโกะส่งยัดมาก็โดนหัวทิ้งครับแหม บอลเอ้าแล้วบอลมันก็ไปชนหลังวาลโดครับ ยังดีครับแหม ยังแก้ไขได้ ยามาซากิก็ลงมามีความฟิตครับสปรินต์ก็เร็วอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่บอลก็ยังอยู่ที่เจ้าถิ่นครับ ชิมิสึมาโกโตะต่อครับไปขวาโอคุย เล่นสั้นเรื่อยๆครับ วาซอกโฮมานากามุระ ออกแนวชิมิสึเล่นส่งเลี้ยงกินเวลาครับ ถ้านาโกย่าไม่เข้าบอลก็ถือว่าเสียเวลาฟรีเอ้าโดนแย่งมาแล้วครับตอนนี้แย่งคืนมาได้นาโกย่าจะไปต่อครับยามาซากิ คืนไม่ได้ครับคืนหลัง มารุยามะมาชูเอาชิมิต เซตอยู่ที่เซนเตอร์ครับนาคาทานิมา อยู่ในมาโตะกับที่ด้านหลังรับส่งเร็วครับทางซ้ายโอ้โห ไปถึงอากิยามะครับแล้วก็มาแล้วครับตอนนี้ชิมิสึธีรศิลป์ส่งโอ้ยกะยัดมาให้ นากามูระครับแต่ไม่ถึง ส่งดีครับแต่ติดบล็อกแผงผู้เล่นของทางนาโกย่าและลูกนี้ก็ออกข้างไป แล้วทางชิมิสึก็เปลี่ยนตัวบ้างครับทอนิชิสวะพักครับ และส่งหน้าเป้า ชาวบราซิลครับจูเนียร์ดูต้าลงมาแทน วันนี้ดูท่าธีรศิลป์จะลง 90 นาทีครับผม เราไปต่อครับ บอลอยู่ที่ชิมิสึนากามุระมาดูต้าได้บอลครับสัมผัสแรกคืนเพื่อนแล้วก็มาต่อฮาวาซาโค ลงมานากามุระครับเปิดให้ฮาวาซาโคล็อกบอลครับแหมไม่เปิดครับ เลี้ยงวนหนีนาคาทานิส่งคืนนากามุระต่อ แล้วก็มาโกโตะแหมมีพื้นที่ยิงไม่ได้ครับเจอเจ้ บอลก็ ชิมิสึออกแนวไม่ได้ไม่เสียครับ ดึงตัวประกอบออกมาแล้วก็หาช่องแปรเข้าใน นากามุระต่อครับโกโตะแหม ส่งตามช่องก็เจอจี้ตลอดครับ แล้วมาต่อฮวังซอกโอเจอเข้าสองจะเอาตัวรอดได้ครับมาโกโตะ เลี้ยงเจอบังทางครับเจอเบียดยังส่งได้ครับ เวลาตอนนี้ก็กินมาเรื่อยๆครับถ้านาโกย่าไม่ทำอะไรเวลาจะหมดไปแล้ว และลูกนี้ทางชิมิสึก็เปิดพลาดครับเปิดออก แล้วนาโกย่าก็เปลี่ยนตัวครับคนที่สองครับทอฮิโรยุกิอาเบะพักครับ วันนี้ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ครับแล้วก็ส่ง กองกลางบราซิลมาครับเป็นกาเบรียลซาเวีย แล้วเวลาก็ เริ่มล่อยหลอลงเรื่อยๆครับเหลืออีกประมาณ4นาทีหมดเวลาครึ่งหลัง บอลอยู่ที่นาโกย่าครับตอนนี้จะทำอะไรต้องรีบทำแล้ว เจ้าชมิครับมาทางขวานารุเซะ ส่งต่อมาติอุสครับ ชิงกับนารุเซะแล้วเปิดมาครับโอ้โหมีพื้นที่ครับมาติอุสได้บอลแล้วสไลด์เปิดมาครับโอ้โหไม่ถึงด้านหน้าโดนชกออกมาจากผู้รักษาประตูครับเนโต้แต่ตอนนี้ยังไม่พ้นอันตรายครับเรามาต่อยามาสกิ ได้บอลส่งขวาครับตอนนี้เริ่ม บูมทางชิมิสึแล้วครับทางนาโกย่ามา นารุเซมากาเบรียลซาเวียครับชิงกับเพื่อนมาเตอุสเพื่อนร่วมชาติเปิดมาต่อโอ้ยไม่ถึงยามาสกิครับ บอลเข้ามือเนโต้ผู้รักษาประตูของชิมิสึ แล้วก็เควียงสั้นมาเลยครับมาแล้วก็หมดเวลาครึ่งหลังไปแล้ว แมตช์จำลองศึกเจลีกวันแมตช์ที่ 2 ของฤดูกาลครับทางชิมิสุเอสพัสเปิดบ้านเอาชนะทางนาโกย่าแกมปัสไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับ จากการยิงของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดา แล้วแมตช์หน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ